เทวะ ดาวคู่นี้มันสมกันนักแล้ว ขนาดนี้มันมาเคียงอยู่คู่กันต่างแรงด้วยฤทธาด้วยกันและก็ตกอยู่ภายใต้พรสาปเช่นกัน กระนี้แล้วและหรือมิกสัญญีจะไม่พลันอุบัติ แผ่นดินจะไม่แดงจัดไปด้วยสีเลือด ชีวิตมนุษย์จะไม่ทลายลงอย่างน่าอนาถ ซากศพจะไม่เกลื่อนกลาดไปทุกหนทุกแห่ง แผ่นดินจะสะเทือนในครั้งนี้เสียแล้วกระมังหนอ มันเป็นประกาศสิทธิ์ของฟ้าดินใครเล่าจะฝืนเสียได้ ขอเชิญพบกับ จินตนิยายภารตะ จากบทประพันธ์ของพนมเทียน ปฐพีเพลิง บทที่34 ณ บัดนี้ครับ รุ่งอรุณอันแรกเริ่มที่ประตูเมืองด้านตะวันตกของพระนครกุสินารา ภายในรัศมีอ่อนเรืองสดใสมีเสียงฝีเท้าของรถและม้าที่สัญจรอยู่ไปมารักคนเสียงกระพรวนที่ผูกคอสัตว์ดังกังวานสับสนเอิกกระเริก ท่ามกลางย่านการค้าระหว่างนอกและในประตูเมืองอันคับคั่งเกวียนใหญ่งดงามคันหนึ่งเทียมด้วยโคคู่เดินเอื่อยๆมาตามถนนบ่ายหน้าไปทางประตูเมือง เจ้าของเกวียนคือเจ้ากฤติกานั่นเอง นั่งแขว่งแส้อยู่ในมือครวญเป็นบทเพลงเข้าจังหวะบทออดแอดของเกวียนไปด้วยอารมณ์อันครื้นเครง นานๆจะส่งเสียงดุวัวเทียมสักครั้ง ดาวโจรแต่งกายอันโออาตามแบบของวานิชผู้มั่งคั่ง พักปกปิดมิดชิดไว้เพียงครึ่งสำแดงความเป็นชาวต่างเมือง ทาสสี่คนเดินจูงโคนำหน้าเกวียนผ่านกองเกวียนสินค้าฝูงชนตามลำดับกระทั่งบรรลุถึงประตูเมืองอันวิจิตรงดงาม เกวียนของกฤติกาก็ต้องชะงักหยุดทหารรักษาการสี่คนเดินเข้ามากั้นไว้พลางส่งเสียงตะโกนถามดูก่อนวานิชท่านจะไปหนใดหรือ กฤติกาหัวเราะยกมือขึ้นแสดงคารวะ ข้าจะเข้าไปยังพระนครสหายที่รักโปรดเปิดทางให้แก่ข้าด้วยเถิด ทหารรักษาการเลิกผ้าคลุมเกวียนขึ้นดูท่านจะเอาสินค้าไปจำหน่ายกระมังไหนให้ข้าตรวจดูก่อน ดาวโจรเพ่นลงจากเกวียนโดยฉับพลันโบกมือขณะที่กล่าวละล่ำละลักโอ้มิได้ข้าเป็นพ่อค้าชาวเมืองพาราณสีปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดินีแห่งท่านเพื่อนำสิ่งของสำคัญมาถวายและในเกวียนนี้คือสิ่งของดังกล่าว ทหารมองลอดเข้าไปในเกวียนและหัวเราะพยายามสำรวจดูด้วยการใช้ด้ามหอกเคาะเบาๆเฮ้ดังพิกลแฮะอะไรกันเนี่ยของถวายองค์จักรพรรดินีแห่งข้า กฤติกาจับมือไว้โดยเร็วกล่าวปนยิ้มขณะที่หรี่เนตรลงเป็นเชิงยาว อุ๊ยระวังไข่นกพิราบทองของวิเศษที่สุดในชมพูทวีปนี้อย่าไปกระทบกระเทือนมันเข้ามิฉะนั้นจะแตกเป็นตัวบินหนีไปซะหมดข้าอุตส่าห์หามาด้วยความลำบากยากเย็นนักเชียวนา ทหารทั้งสี่ยิ่งพิศวงหนักมองดูหน้ากันและหัวเราะ พิกลจริงไข่นกพิราบทองมีที่ไหนวานี่เนี่ยสหายไหนเอาออกมาให้ข้าชมหน่อยสิ โดยไม่รอคำตอบทหารทั้งกลุ่มตรงเข้ามาหมายจะรื้อค้นเกวียนนั้นทันทีแต่กฤติกากลับสกัดกั้นไว้ด้วยดาบทั้งฝักพร้อมกับเหวี่ยงเงินถุงหนึ่งไปที่ล้อเกวียนด้านหน้าช้าก่อนแน่สหายเอ้ยแทนที่ท่านจะรื้อค้นเกวียนของข้าให้ป่วยการท่านลองมองไปที่ล้อเกวียนกลางพื้นดินนั่นสิว่ามันเป็นถุงอะไรพอจะคลายความสนใจอันไม่เข้าเรื่องของเจ้าให้หมดไปได้หรือไม่ ปลายดาบชี้ไปยังตำแหน่งที่ได้แกล้งโยนถุงเงินไปทหารทั้งสี่ในตาลุกโพลงรีบชิงกันวิ่งไปที่นั่นโดยเร็วกฤติกาหัวเราะชอบใจยกมือให้สัญญาณแก่ทาสออกเดินทางต่อไป ดังนั้นเกวียนอันมีรูปร่างวิจิตรพิสดารอย่างลึกลับก็บดออดๆผ่านประตูเมืองไปได้ ผ่านโรงร้านอาคารเคหะคฤหาสน์อันงามตระการตาเทวาลัยและสถานที่บวงสรวงบูชายัญของพระนคร สายตาของขุนโจรหนุ่มสอดสายดูความคับคั่งหรูหราของกรุงกุสินารานครด้วยความบันเทิงใจมิยายชาวเมืองชายหญิงจะชวนชี้กันให้มองดูรูปลักษณะอันแปลกประหลาดของเกวียนที่ได้นั่งมาสวนสันกันอยู่เฮฮาด้วยนึกขันในใจกฤติกาคงนั่งครวญเพลงทอดทัศนาดูความวิจิตรการตาของพระนครที่ได้ผ่านไปอย่างทอดอารมณ์ มินานนักเกวียนของกฤติกาก็มาหยุดอยู่ที่หน้าปราสาทโอฬารด้านหน้าดาวโจรรีบบัญชาให้ทาสยกหีบลายทองออกมาจากเกวียนและแบกตามหลังขึ้นไปยังบันไดปราสาท แต่พอบรรลุถึงเชิงบันไดขั้นแรกทหารสองคนที่เฝ้าอยู่ก็สอดหอกกั้นไว้ ช้า ท่านจะเข้าไปไหนกัน เสียงห้าวดังถามอย่างจริงจังมาจากทหารยามกฤติกาแสดงคารวะอย่างงดงามอธิบายโดยเร็วแทบจะฟังไม่ทันโอ้สหายผู้เจริญของข้าเอ้ยข้านี้ปรารถนาจะเฝ้าองค์ราณีเจ้าสักครู่มีกิจธุระร้อนนักหากข้ามัวรอช้าวิกฤตการณ์คงจะอุบัติขึ้นเป็นแน่ข้าวจะยากหมากจะแพงราษฎรอดอยากล้มตายหมดทั้งกรุงอย่าชักช้าสหายเปิดทางให้ข้าผู้เปรียบเสมือนทูตสวรรค์มาโปรดสัตว์นี้ได้เข้าไปเถอะ ทหารยามทั้งสองมีใบหน้าตื่นสำรวจมองดูวานิชหนุ่มกับทาสทั้งสี่เห็นทีว่าอันตรายใดๆจะเกิดขึ้นไม่ได้จากเจ้าหนุ่มน้อยและทาสเพียงสี่ผู้ยืนสงบนิ่งรอคำอนุญาตอยู่เช่นนั้นก็เปิดทางให้อย่างงุนงง กฤติกาแอบแฝงรอยยิ้มอย่างสมหวังไว้ภายใต้ผ้าคลุมนำทาสผ่านด่านที่2 3 และ 4 ไปได้โดยง่ายด้วยลิ้นอันคมคายกลอกกลิ้งของเจ้า ที่สุดก็บรรลุถึงตัวปราสาทอันแพรวพรายและเห็นลิบๆแวววาวไปด้วยศิลาสลับสีอย่างงดงามมีทหารยามรักษาการอยู่เป็นชั้นอย่างแข็งแรงเพดานดาดไว้ด้วยอาจจะกลับแก้วประทีปทองและแก้วเจรไนห้อยระย้าอย่างวิจิตรเสาศิลาค้ำเพดานปราสาทอยู่ทะมึนใหญ่เป็นแถวแนวไปโดยรอบ ตุ๊กตาหินอ่อนแกะสลักเป็นรูปกินรีและหมู่หงเหินประดับพิสดารดารดาษแซมช่อบุษปวันอุบะทองดูน่าชงนเหลือที่จะคณานับ กฤติกาเดินชมอย่างเพลิดเพลินเข้าไปตามลำดับจนถึงบันไดปราสาทชั้นที่สูงกว่าทันใดทหารดาบกลุ่มหนึ่งปราดเข้ามากั้นไว้โดยเร็ว แต่กฤติกาก็ใช้วาทะอันเพลิดพริ้วหลอกลวงตลบตะแลงขอผ่านเข้าไปได้อีกเช่นเคย อึดใจเดียวก็ปรากฏกายอยู่บนปราสาทชั้นที่6อันงามล้นพอเท้าของเจ้าย่างขึ้นเหยียบบันไดศิลาหอกหลายเล่มก็จ่อแนบมาที่ทรวงอก ทหารรักษาทวารป้องกันไว้อย่างแน่นหนาเสียงขู่กรรโชกดังถามมาเฮ้ยเจ้าจะทะเล้นขึ้นมาหาใครกันกฤติกาชะงักอึ้งและพยายามใช้ลิ้นของเจ้าต่อไป สหายเอ๋ยข้ากำลังจะเข้าไปเฝ้าองค์มหาราชินีแห่งพวกเจ้าจงเปิดทางให้กับความปรารถนาดีของข้าเถิด พลางก้าวขึ้นเหยียบบันไดต่อไปทว่าหอกทั้งหมดจิ้มสกัดไว้ไม่ได้จงกลับออกไปเสียเถิดเจ้าเด็กน้อยอย่าได้อุกอาจให้เกินตัวนักชั้นไหนเจ้าจึงหลุดเข้ามาได้จนถึงชั้นนี้กฤติกาหัวเราะร่วนกางแขนทั้งสองออกทำสำรวจหลอกล้อ บาแล้วกันสหายก็เขาพากันเปิดทางให้แก่ข้าทั้งนั้นใหญ่พวกเจ้าที่รักษาการอยู่ที่นี้จึงกันข้าไว้เล่านี่ข้าแผ่นดินจะขอเข้าเฝ้าองค์พระผู้ผ่านพิภพของเขาไม่ได้เชียวหรือ ทหารรักษาทวารส่ายศีรษะไม่ยอมเบนหอกออกจากเป้าหมายทรวงอกของเจ้าอย่าตีฝีปากไปหน่อยเลยเจ้าเด็กน้อยเจ้าจะเข้าไปไม่ได้หรอกขณะนี้หมดเวลาเสด็จออกมุขมนตรีแล้วอยากจะเฝ้าพรุ่งนี้จงมาใหม่ให้ตรงเวลาด้วยกฤติกาของอ้อนวอนต่อแยต่อไปว่า อนิจจาเอ๋ยจะเข้าเฝ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเพื่อเห็นเป็นบุญตาบ้างก็ต้องถูกกีดกันอยู่เยี่ยงนี้แหละหรอข้านี้เดินทางมาแสนไกลนักปรารถนาที่จะได้ชมบารมีของจักรพรรดินีแห่งมัลลรัฐโดยจิตเชื่นชอบสวามิภักดิ์อีกทั้งได้เตรียมสิ่งของมาถวายแด่เบื้องบาทแห่งราชินีด้วยของข้าวิเศษอยู่โขเชียวนาข้าเชื่อว่านางพญาคงพอพระทัยที่ได้พบเห็นข้านักผิสงทราบว่าของน้อมเกล้าถวายนี้คือสิ่งใด แต่ทหารรักษาทวารคงยืนกรานเด็ดขาดพร้อมกับขู่กำชับมาของถวายอะไรกันข้าไม่เข้าใจบอกเจ้าได้อย่างเดียวและเป็นครั้งสุดท้ายว่าจงรีบกลับไปเดี๋ยวนี้รู้หรือไม่ว่าการที่จะอุกอาจล่วงล้ำเข้ามาจนถึงปราสาท6ชั้นนั้น ย่อมเป็นการหมิ่นพระบรมเดชาของจักรพรรดินีอยู่หนักแล้วพี่ว่าพระแม่เจ้าเหนือหัวทรงทราบเจ้าทหารยามที่มันปล่อยปละให้เจ้าหลุดเข้ามานั้นจะได้รับพระราชอาญาอย่างแรงและเจ้าจะพลอยเคราะห์ร้ายไปด้วย มิใหญ่ที่กฤติกาจะได้วิงวอนสักเท่าใดทหารรักษาการกลุ่มนั้นจะยินยอมให้ผ่านเข้าไปก็หาไม่ในที่สุดอดรนทนไม่ได้ก็ตวาดก้องเฮ้ยเจ้าวานิชเดียนตายหากเจ้ายังจะขืนดันทุรังเช่นนี้ข้าจะจับขังเสียให้หลาบจำกฤติกาไม่ละความพยายามอย่างยิ่งยวดเอ่ยอย่างยั่วโทสะอีกว่าพ่อคุณของข้าเอ๋ยเถิดหน้าเปิดทางให้แก่ข้าน้อยแต่เพียงสักนิดช่องนิดเดียวเท่านั้นพี่ว่าเจ้าเกรงผิดข้าขอรับรองว่าจะทูลพระราชทานอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าเอง ทหารทั้งหมดเหลือที่จะระอาต่างมองดูตากัดและส่ายศีรษะ เออแน่เกิดมาข้าก็เพิ่งจะเห็นมนุษย์ที่ดื้อรั้นดันทุรังที่สุดคือเจ้าวานิชผู้มีสติฟั่นเฟือนคนนี้นี่เองดูก่อนเจ้าวานิชหนุ่มก่อนแล้วเจ้าจะเข้าไปเฝ้านางพญาเธอณที่ใดขณะนี้มิในราชอุทยานก็ปราสาทสุขหฤทัยที่เธอจะทรงสำราญอิทธารมอยู่กฤติกาน้อมกายขณะที่แตะหน้าผากเถิดหน้าอย่าว่าแต่ปราสาทสุขหฤทัยหรืออุทยานสวรรค์ที่เธอทรงสำราญอิริยาบถอยู่เลยแม้ในห้องบรรทมในกลางปราสาทอันเป็นเขตหวงห้ามของปุถุชนทั้งหลายทั่วพิภพข้าก็ยังอาจจะเข้าไปเฝ้าเธอได้นะ สดับถ้อยคำอันบอกแววคึกขนองอย่างมิได้ยำเกรงในพระบรมเดชาเลยแม้แต่น้อยเช่นนั้นทหารทั้งหมดก็สะดุ้งสุดกายแผดเสียงก้อง ไอ้วานิชผู้นี้บังอาจหมิ่นพระเกียรติของจอมจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรมาลาลัดเฮ้ยจับมัน ทหารทั้งหมดกระจายออกล้อมไว้โดยเร็วและปรีเข้ามาหากฤติกาอย่างที่จะรวบกายและกระทำเสียให้สมแค้นดาวโจรถอยหลังหนีพลางตะเบงเสียงร้องขอความช่วยเหลือก้องปราสาทเจ้าข้าช่วยด้วยไอทหารกลุ่มรุมกันหลังแกวานิชช่วยด้วย ขณะที่ชุลมุนอยู่นั้นก็ปรากฏเสียงฝีเท้าและฝักดาบแกว่งเป็นจังหวะดังมาใกล้นายทหารชั้นในทัพหนุ่มผู้หนึ่งกำลังเดินลงบันไดปราสาทชั้นบนมาทหารทั้งหมดหยุดชะงักทันใดนายทหารผู้นั้นมองกฤติกาด้วยความสนเท่ใจพลางกล่าวถามทหารขึ้นอย่างไว้อำนาจอะไรกันหรือมันผู้นั้นคือใครกัน ข้าแต่ท่านแม่ทัพไอ้วานิชผู้นี้พยายามจะดันทุรังขึ้นไปเฝ้าองค์พระแม่เจ้าเหนือหัวให้ได้มิยายที่พวกข้าจะได้ขัดขวางทัดทานไว้ก็หายอมฟังเสียงไม่ซ้ำยังบังอาจกล่าววาจาสามหาวลบหลู่พระบรมเดชานุภาพอย่างไม่ได้เกรงเลยแม้แต่น้อยพวกข้าตั้งใจจะสั่งสอนมันเสียให้หลาบจำบ้าง นายทหารหนุ่มเหลือบสายตาเต็มไปด้วยแววหยามเหยียดมองดูดาวโจรกล่าวเสียงต่ำ ฉะไหนทหารรักษาการจึงปล่อยให้มันหลุดเข้ามาได้จนถึงที่นี่เชอะเจ้านี่นะหรือที่จะอาจหาญเข้าไปเฝ้ามหาราชินีในเวลาเช่นนี้กฤติกาเดินเซ่อซ่าเข้ามาแตะหน้าผากส่งให้พลางกล่าวขึ้นอย่างหน้าตาเฉยข้าแต่ท่านนายทหารผู้มีรูปร่างอันสง่างามน่ารักได้โปรดอนุญาตให้ข้าน้อยเข้าไปเฝ้าองค์จักรพรรดินีหน่อยเถอะนะท่าน นายทหารผู้นั้นมองดูจากศีรษะตลอดปลายเท้าของเจ้ากฤติกาและระเบิดหัวเราะก้องช้าๆไอ้กิ่งกาไหนจะพูดว่าอะไรนะจะขอเฝ้าองค์จักรพรรดินีฮ่าฮ่า ดาวโจรยกมือขึ้นกุมศีรษะและหมุนกายโดยรอบเหลียวซ้ายแลขวาเลิกลักอยู่เป็นครู่แล้วก็เงยหน้าขึ้นถาม เอก็บรรพบุรุษของข้าไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากกิ้งก่าสักนิดไงตัวข้าจึงจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนตัวกิ้งก่าอย่างท่านว่าเล่าหรือว่าไอตัวเจ้ากรรมชนิดนั้นมันเกาะติดมากับหัวของข้าสำรวจดูก็ไม่เห็นมีเอข้าเป็นวานิชท่านเอ๋ยไม่ยักใช่กิ้งก่าเหมือนบรรพบุรุษแห่งตัวท่านเองหรอกแฮะ ไอ้เจ้าเป็นใครและก็ประสงค์สิ่งใดในนี้ เสียงพรุสวาทดังก้องมาจากนายทหารกฤติกายักคิ้วให้ยกมือขึ้นชี้ที่อกตนเอง ข้าน่ะเหรอมีนามว่าวิมละมาจากกรุงพาราณสีอยากจะเข้าเฝ้านารีนาคมาลิกาเจ้าเอาสิ่งของมาถวาย นายทหารผู้นั้นยักไหล่ยโสและยิ้มเสยหน้าพลางพ่นเขละทิ้งใส่หน้าเอาอย่างเหยียดทุยของถวายนาคมาลิกาอย่างเจ้าน่ะเหรอจะขอเฝ้าเพื่อเอาของมาถวายฮ่าฮ่าจอมจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรมลรัฐคงไม่ทรงปรารถนาในสิ่งของจากสกุลวานิชอันต่ำสักเช่นเจ้าหรอกกฤติกายื่นหน้าเข้ามากรอกดวงตาล้อเลียนเถิดหน้าอย่าด่วนทำเป็นกระบือโง่ประหนึ่งไอ้งั่งกล่าวประมาทในสิ่งของอันล้ำค่าของข้านี้เสียก่อนเลยอีกหน่อยจะดีใจชมเปาะว่าข้านี้ช่างนำลาภยศมาให้ท่านโดยแท้เท่าที่ได้มาขออนุญาตเข้าเฝ้าร้านนี้ต่อท่านเพื่อเอาของมาถวายในเวลาเช่นนี้อันว่าสิ่งของของข้านั้นพี่ว่าจักรพรรดินีได้ทอดพระเนตรแล้วไซเธอจะทรงโปรดปรานข้าเสียยิ่งกว่าสิ่งใดอีกนาเฮ้อเฮ้อ ถูกโต้ตอบเสียดสีด้วยคารมอันคมคายปนแววล้อเลียนเช่นนี้นายทัพหนุ่มผู้นั้นก็ฉุนนักตวาดก้องเชอะไอ้สุนัขอย่าได้ลืมกายกำแหงให้เกินตนสิชิชิพเยอถึงกับจะเข้าเฝ้าจอมจักรพรรดินีในเวลาอันไม่ได้เสด็จออกว่าราชการโอหังจนลืมตายนะเจ้าชะร้อยอำนาจแห่งความปรารถนาที่ได้ยนโฉมพิลาศแห่งบาทเทวีบันดาลคุ้มคลั่งถึงขีดสุดจนไร้สำนึก เป็นเหตุให้บ้าบินบุกทะลึ่งเข้ามาได้จนถึงปราสาทชั้นในดูก่อนเจ้าเดรัจฉานผู้ไร้สติก่อนที่จะตะกายหมายชมโฉมเทวีก็ลองชิมปลายหวายอันนี้ก่อนเป็นไร ตวัดปลายหวายหวดอากาศหวีดหวือขยับย่างเข้ามาใกล้กฤติกาชะงักนิดหนึ่งเนตรสีมพลับสุกนั้นเจอไปด้วยแววขำขันกึ่งสนุกสนานทันใดก็หมุนกายกลับดึงเอาถุงเงินมาจากทรวงอกชูขึ้นกวัดแกว่งเกือบถูกหน้านายทหารผู้นั้น พูดมากปากกล้าเสียเวลาเสียกำลังเฮ้เอาไปร้อยช่างและก็เปิดทางให้ข้าโดยดี นายทหารหนุ่มเบิกตาโพลงแผดสิงหนาฏออกมาด้วยพิษโทสะจนสุดระงับไอ้นรกมึงบังอาจดูหมิ่นกูผู้เป็นนายทหารคนสนิทแห่งมหาราชินีเพียงนี้เชียวหรือฮะ อย่างมึงเพียงแต่ฝ่าพระบาทของจอมจักรพรรดินีก็คงจะไม่มีวาสนาได้ประสบเห็นนอกจากปลายหวายชนิดนี้เท่านั้นที่จะบังคับให้มึงซบสิโรราบอยู่แทบเบื้องละอองธุลีพระบาทอย่างมิอาจเงยขึ้นได้ ขาดพรุสวาทนายทหารผู้นั้นก็หวดหวายในมือมาที่ใบหน้าของกฤติกาโดยแรงดาวโจรตวัดภูษาคลุมอังสาขึ้นรับไว้ได้ในทันใดจับปลายหวายไว้ได้และกระชากโดยแรงผู้แสดงอำนาจไม่เป็นธรรมด้วยพยองในอำนาจวาสนาเสถลาเข้ามาในอุ้งแขนอันทรงพลังประหนึ่งกรงเล็บของอินทรีอย่างรวดเร็วชั่วพริบตานายทหารหนุ่มแห่งมัลลรัฐก็ตัวบิดงอและส่งเสียงด้วยความเจ็บปวดกฤติกาจับแขนทั้งสองประสานขัดไว้เบื้องหลังพลางหัวเราะอย่างสนุกสนานเย้ยว่าดูก่อนเจ้านายทัพผู้สารเลวทั้งวาจาและมารยาท อันมิสมที่จะฉลองพระบาทแห่งนาคมลิกามหาศาลเลยพี่ว่าข้านี้จะถูกเปรียบเป็นสุนัขด้วยความสามหายของเจ้าเจ้าก็คงจะเปรียบได้โดยทหารมูลสุนัขนั่นเองอุแม่เจ้าเสียแรงดำรงตำแหน่งทหารเอกนาคมลิกาอันสูงศักดิ์จะหาสัมมาคารวะและญาณไตร่ตรองอันสุขุมคัมภีรภาพมิได้เลยยิ่งยโสโอหังเสียจนเลยเถิดราวกับว่าได้ถือกำเนิดจากสกุลจันทานหากทหารแห่งอาณาจักรมลรัฐทั้งสิ้นมีสันดานดั่งเจ้านี้ก็จงมั่นใจเสียเถิดว่าราษฎรจะหาความสงบสุขมิได้ใครมีเรื่องทุกข์ร้อนจะขอเข้าเฝ้าพระแม่เจ้าเหนือหัวก็ถูกพวกเจ้ากีดกันเหยียดหยามโดยไม่ยอมที่จะได้เข้าเฝ้าถึงพระองค์นางพญาเธอเพื่อขอพระราชทานความยุติธรรมฮ่าฮ่า เก่งสักเพียงไหนนะทหารเอกนาคมาลิกาอย่าร้องสิวา เสียงร้องอันสำแดงความเจ็บปวดและลักษณะการอันห้าวหาญผิดแผกไปของเจ้าวานิชหนุ่มน้อยผู้ดูจะไม่มีพิษอันใดนั้นได้ปลุกบรรดาเหล่าทหารรักษาการทั้งหลายได้สติต่างชักอาวุธวิ่งกรูกันเข้ามาทันใดกฤติกาเพ่นขึ้นหลบบนแท่นศิลาใหญ่กระชากตัวนายทหารผู้นั้นติดเป็นโล่ขึ้นไปด้วยพลางหัวเราะก้องอย่างคลึกครื้นในอารมณ์นักบ้าสนุกจริงแฮะเสียงลือกันว่าทหารกุสินารานี่ฝีมือเลิศเป็นนักแล้วไม่ใช่หรือ ดีละเลี้ยงหน้ากันเข้ามาเฮ้ยคอยรับนายของพวกเจ้าไว้ให้ดีนะเอากฤติกาใช้เท้ายันกายของนายทหารผู้ถูกยึดไว้เป็นโล่ป้องกันคมหอกลอยละลิ้วลงมายังเหล่าทหารที่กรูกันขึ้นมาร่างนั้นปลิวลงมาปะทะกันต่อไปพายล้มกลิ้งระเนระนาดดูชุลมุนวุ่นวายไปหมด ดาวโจรยืนเท้าเอวหัวเราะสนั่นอยู่อย่างขำขันคึกขนองแต่ทันใดนั้นก็ก้มศีรษะลงหลบปลายหอกเล่มหนึ่งที่พุ่งดิ่งตรงมากระทบเสาศิลาแตกกระจายพลางเพ่นหลบไปทางด้านหนึ่งใช้ภูษาคลุมศีรษะทหารอีกคนหนึ่งผู้กำลังถลาเข้าพร้อมทั้งหอกในมือไว้หมุนโดยแรงแล้วถีบลอยละลิ้วพลัดตกลงไปทางด้านข้างกระโจนลงมาตามขั้นบันไดปราสาทหลบหลีกคมอาวุธนับสิบอยู่อย่างหวุดหวิด พอถึงเชิงปราสาทก็ประสบกับปลายดาบอันเป็นมันปราบของนายทหารผู้นั้นกำลังวนดิ่งเข้ามาหมายพิฆาตและในพริบตาดาบนั้นก็ปลักตรงเข้ามาหมายลำคอกฤติกาเป็นเป้าดาวโจรเบี่ยงกายหลบทันท่วงทีใช้เท้าเตะส่งท้ายเบื้องหลังยังผลให้คู่ต่อสู้ศีรษะถลาไปชนเสาศิลาโดยแรงแต่เมื่อทหารเอกแห่งแคว้นมัลละตั้งตัวได้หันกลับมาอย่างเลือดเดือดอีกครั้งบัดนี้ได้เห็นเจ้าวานิชผู้ขนองปานสีหราชหนุ่มมีดาบขาวเป็นเงากระชับแน่นอยู่ในมือเรียบร้อยพร้อมทั้งยิ้มยั่วจึงไม่ได้รอช้าโถมเข้าโจมฟันเต็มกำลังกฤติกายิ่งแกล้งยั่วหนักพลางพลิกดาบขึ้นรับขณะเดียวกับที่ยันอกทหารหลวงอีกผู้หนึ่งเซพังะไปด้วยเท้าและพุ่งกายเหยียบหัวสิงปั้นข้างเชิงบันไดปราสาทหลีกจากทิศทางของหอกอย่างแคล่วคล่องแกว่งดาบป้องปัดข่มอาวุธที่ประดังกระหน่ำเข้ามาโดยรอบด้านด้วยการต่อสู้รอบตัวประหนึ่งจักผันเป็นที่น่าทัศนานักไม่มีทหารแห่งมลรัฐคนใดเข้าประชิดตัวได้กฤติกาสู้พลางก็สวนสันอยู่อย่างคึกขนองหลอกล้อหยอกเอินเล่นกับคมอาวุธรอบด้านดูเป็นที่สนุกสนานยิ่ง ชั่วครู่เดียวกฤติกาก็ได้ประจันหน้ากับนายทหารเอกแห่งมลรัฐอีกครั้งดาบทั้งสองจึงประสานกันดังสนั่นที่ยิบฝ่ายหนึ่งเพื่อป้องกันตัวเย้าหยอกส่วนอีกฝ่ายหนึ่งขับเคี่ยวอย่างสุดฝีมือด้วยหมายที่จะประหัตประหารแสงดาบที่ฟาดฟันเป็นจังหวะกระชั้นนั้นดังก้องไปทั่วทั้งปราสาทอันโอฬาร กฤติกาจำเป็นต้องใช้การต่อสู้โดยรอบด้านด้วยความว่องไวประหนึ่งลมกรดเพ่นผลหลบปลายหอกเหลือขนานับอยู่ไปมามิหนำยังต้องคอยป้องปัดคมดาบจากนายทหารหนุ่มผู้บ้าคลั่งเพราะฤทธิ์แค้นนั้นอีกด้วย ครั้งหนึ่งกฤติกามีท่าทีว่าจะเสียหลักเปิดโอกาสให้นายทหารมลรัฐทะลวงแทงโดยแรงแต่แล้วด้วยความรวดเร็วประหนึ่งสายวัชระดาวโจรตัวฉกาจพลิ้วกายหลบปลายดาบอย่างจวนเจียนพร้อมกับทรุดคุกเข่าลงจับข้อมือที่ถือดาบแห่งนายทหารไว้ได้ ถลำตัวบิดให้เบนไปทางหนึ่งขณะเดียวกันกับที่จ่อปลายแนบกับลำคอสนิทนิ่งนายทหารผู้นั้นยืนแข็งจังงังอยู่ในลักษณะนั้นกฤติกากรีดดาบสัมผัสลำคอเบาๆพลางรีเนตรหัวเราะเหี้ยมห้าว สหายเอ๋ยลูกเมียของเจ้าอยู่ไหนวาบ้าฝีปากอันคมคายของเจ้ามันไม่สมกับฝีดาบเสียเลยนี่วา ถ้างดงามเช่นนี้ข้าขออุทิศให้กับแม่สาวแห่งกรุงกุสินารานครผู้เป็นคนรักของเจ้าออกไปเสียใหม่ไอ้เกลอแก้ว จบถ้อยคำอันเป็นไปด้วยความคึกคะนองกฤติกาใช้ดาบยันหน้าของนายทหารมัลละโดยแรงเสถลาไปทางหนึ่งพลางดัดปลายดาบอยู่อย่างยามน้ำใจ พริบตานั้นนายทหารเอกมัลรัตก็โผลเข้ามาอีกพร้อมทั้งคมดาบที่หวดมาโดยแรงดาวโจรก้มศีรษะปล่อยคมดาบเลยพ้นไปและฟันตอบยั่วเย้าแต่เพียงเบาๆยิ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามบันดาลโทสะเหลือที่จะกล่าวพยายามโหมกำลังเต็มที่ไล่กระชั้นชิดจนแทบจะตั้งตัวไม่ติดทั้งซ้ายและขวาหนักๆติดๆกันกฤติกาถอยร่นไปติดเสาต้นหนึ่งคมดาบฉวัดเฉวียนอยู่บริเวณทรวงอกและลำคออย่างน่าหวาดเสียวแต่ดาวโจรยังแหกปากหัวเราะอย่างสนุกสนานปิดป้องไว้ได้ทุกครั้ง อึดใจต่อมาเมื่อเห็นทีว่าจะเสียเปรียบด้วยยืนเป็นเป้านิ่งอยู่กับที่เช่นนั้นเจ้าดาวโจรตัวฉกาจจึงสะอึกเข้าประชิดคู่ต่อสู้ลดดาบประสานดาบแนบแน่นต่างยันกันไว้ด้วยกำลัง